สวัสดีครับ <coughs> สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี แฟนคลับน้องอิงเพชรบ้านแพงนะครับ เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องครับที่ติดตามรับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ นี่ก็คือทางช่องทีมงานขอบตาดำนะครับผม คลิปนี้สิมาเว้ากันในส่วนของ หมอลำน้องใหม่ สาวน้อยลำเพลิน Show ที่เกิดจากการผสานนะครับ ผนึกกำลังของสองท่านสองคนด้วยกันนะครับด้วยแนวคิดทั้งสองท่านนี้ก็คือเฮียหน่อยครับเฮียหน่อยหมอลำไอดอลนะครับเจ้าของโปรเจกต์หมอลำไอดอลนะครับที่ on air อยู่ทางช่อง Workpoint นะครับแล้วก็บอโจนะครับหัวหน้าผู้นำทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับพี่น้องครับเป็นเรื่องที่น่ายินดีเป็นเรื่องที่น่าดีใจนะครับเมื่อคืนนี้นะครับหลังจากเปิดตัวนะครับหมอลำเพลินน้องใหม่นะครับกับแดนเซอร์หกสิบชีวิตนะครับตู้เบสขังละยี่สิบสี่นี่นะครับราคาว่าจ้างอยู่ที่ สองแสนสองหมื่น บาทถึง สองแสนห้าหมื่น บาทเนี่ยนะครับเป็นระดับกลางสอดแจ้งคือกันครับล่ำเลืองคือกันครับนางเอกนะครับป๋อมแปมเพชรบ้านแพงนะครับและกับพระเอกฮอตดี้ทวีศักดิ์ครับนี่คือยืนมาแล้วครับนี่คือยืนมาแล้วครับ สองแสนสอง ถึง สองแสนห้า นะครับล่ำเพลินนะครับสอดแจ้งคือกันแล้วก็เป็นมันเป็นเรื่องที่น่ายินดีหยังนะครับพี่น้องอืมเป็นเรื่องที่น่ายินหยังยินดีหยังครับก่อนหน้านี้เตยเอนเตอร์เทนเมนต์เพิ่นจัดไปแล้วมันบ่ครับจัดไปแล้วสี่สิบคิวงานของเตยเอนเตอร์เทนเมนต์ย่าไปฮอดปีหกแปดเพราะว่าสิเปิดอ่าเปิดวงเนี่ยของสาวน้อยลำเพลิน Show เนี่ยนะครับปีหกเจ็ดวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมนี่นะครับแล้วเมื่อคืนตลาดมารวยครับตลาดมารวยโคราชครับจองสิบคิวครับพร้อมเงินมัดจำหนึ่งล้านบาทที่สุดละครับคำว่าสาวน้อยที่สุดละครับของ เอฟ ซี ดีใจยินดีนะครับทุกที่ต้องมีสาวน้อยสุดๆสุดปังครับสุดปังงานนี้เครื่องเสียง อ่าสำหรับวงสาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ยไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดก็คือเสี่ยนนท์คือเก่านะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดถ้าไม่มีอะไรการปรับปรุงเปลี่ยนถ้าไม่มีการเดาที่ผิดพลาดของผมเองผมคิดว่าเสี่ยนนท์ครับจวดจาดฟาดบึงน่าจะเป็นวาเทคเช่นเดิมอ่านะครับแถบสีบ่ต่างกันแหละครับวงใหญ่ครับพี่น้องแค่อ่าแดนเซอร์ก็อาจจะน้อยลงกว่าเดิมวิธีก็อาจจะแวบเข้ามาหน่อยนึงนะครับแต่พี่น้องก็เห็นเราตัวรูปอะบอโจแล้วขึ้นโชว์แล้วผู้สนับสนุนสปอนเซอร์นะครับมาตั้งแต่ท่านได้แถลงว่าเปิดสิมีคณะสิมีวงแล้ว เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นี่สาวน้อยลำเพลินโชว์ป้าเวทีไหมสุดคักนะครับพี่น้องแล้วก็โอเคครับสำหรับมือนี้ศูนย์หน้าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาในฐานะที่เป็น เอฟ ซี ครับเป็นกำลังใจให้มือนี้ไปถ่ายรายการอีกแล้วครับวันนี้ครับวันที่หนึ่งพฤศจิกายนปีหกหกนะฮะถ่ายรายการ Today Show ครับ สิบเอ็ดโมงครับ ห้าโมงครับนำทีมโดยพ่อโจน้องอุ๋งอิงครับพระเอกวัดครับนั่งเอกว่าเป็นนั่งเอกแล้วเนาะ <laughs> กลายเป็นตัวโกงไปแล้วในในบทนะครับก็คือสุสายใหญ่และบ่แม่นและฮันได้และเลยพอแหลมครับน้องโซเฟียครับออมแอมอีกครับนี่นะครับพี่น้องครับแล้วพี่น้องเมื่อคืนนี่กลางดึกครับกับว่าเป็นกลางดึกปันใดนะครับก่อนเที่ยงคืนเพลงอ่ากันน้ำตาออกมาเตยของพระเอกวัดที่ปล่อยอยู่ที่ช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับก็ได้ไปติดเขาเรียกว่า Content ไอ ดี ของทางช่องวันเนาะช่องวันบันเทิงที่เพิ่นไปออกรายการอะแล้วไปมีการร้องที่มันมีเมโลดี้ครับมีเมโลดี้ตอนนี้ได้คืนมาแล้วนะครับเนี่ยผมผมดูแล้วได้คืนมาแล้วครับกลับคืนมาแล้วดีใจน้ำบอสโจหลายนะครับดีใจน้ำผู้สร้างดีใจน้ำพระเอกวัดนะครับตอนนี้เพลงนี้ก็อยู่ที่ สองจุดสาม แสนวิวนะครับภายในระยะเวลาห้าวันพี่น้องไล่กลับไปเบิ่งเลยครับมันไหลนะครับทุกคนวิวไหลนะครับถือว่าเป็นอัลกอริทึมที่ดีมากๆศรีสะเกษเพชรบ้านแพงครับทะยานสู่ แปดแสน วิวแล้วนะศรีสะเกษเพชรบ้านแพง Official เอ็ม วี เนี่ย เจ็ดจุดสอง แล้วนะครับ เจ็ดจุดสอง แล้วครับ เจ็ดแสนสอง เลยครับ อ่า เป็นจังไดครับ นี่แหละคือหวังผลระยะยาว ให้เป็นช่องที่เป็นค่ายเพลงของทางวงนะครับ โดย ดี เอ็น เอ โดยแท้ โดยจะไม่ไปไลฟ์สด โดยจะไม่ไปไม่มีคอนเทนต์ คอนเทนต์ต่างๆ ไลฟ์สดต่างๆ นะครับ กะสิอยู่ในช่องสาวน้อยนะครับ ช่องใหญ่ สาวน้อยเพชรบ้านแพงอ่ะ เดียวๆอ่ะ อ่า ตอนนี้นะครับ ยอดผู้ตามอยู่นี่อยู่ประมาณ เก้าหมื่น นะครับ เจ็ดพันสามร้อย กว่าคน เหลืออยู่ สองพัน นิดๆ ตีเป็นเลขกลมๆก็คือเหลืออยู่ สองพัน นิดๆครับ อ่า เหลืออยู่ สองพัน นิดๆ เพลงน้องอุ๋งอิ๋งครับ อ่า เอิ้นฮักนางเอกน้อย ก็จะปล่อยที่นี่นะครับ สาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด เพลงพอโจ ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอาย ก็จะถือปล่อยในช่องนี้แหละครับ ผู้บ่าวคนแรกของน้องอุ๋งอิ๋ง ก็จะถือปล่อยช่องนี้แหละครับ หม่องนี้แหละครับ แล้วก็เพลงพอโจอุ๋งอิ๋ง ก็จะถือปล่อยหม่องนี้แหละครับ <laughs> เออ ศิลปิน ในสังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพง ในสังกัดค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด ก็สิปล่อยในช่องนี้แหละครับ อ่า ไปตามให้ถือหม่องถือบอลเนาะ จังใดก็โอเคครับ กลุ่มปิดก็เริ่มมื้อนี้ อืม แล้วก็ฝากไว้นะครับ หมอลำเพลินน้องใหม่นะครับ สาวน้อยลำเพลิน Show นะครับ โดยการผนึกกำลังของเฮียหน่อยกับบอสโจนะครับ เพลงประจำวงอาจารย์ยุ่ยมนัสศักดิ์จัดแล้วเรียบร้อยนะ ถือปล่อยลง <laughs> ทางเฟซเล่าตั้งแต่ก่อนมือแถลงนะครับ ช่วงกลางคืน สำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ครับ มือนี้ขอให้พี่น้องโชคดีไม่ใช่พบพอกันอยู่หมอชิดสองนะครับ เดี๋ยวพบพอกันมาไล่จัดแล้ว มาไล่จัดแล้ว เดี๋ยวให้เบิ่งมาไล่ ให้เบิ่งมาไล่ โชว์โชว์โชว์นี่ ว้าว นะครับ ว้าวนะครับ อ่า ว้าว ผมว้าวหมดแหละผมอ่ะ อืม เนี่ย ว้าวอะไรครับ พี่น้องครับ พี่น้องต้องว้าวน้ำกันเด้ เพราะว่าหยัง ผมจะไม่มีกำลังที่จะไปทำอะไรเหล่านี้ ถ้า เอฟ ซี ไม่ได้มาดูผมนะครับ นี่แหละครับ มันก็ต่อกันเป็นทอดๆแนวนี้ครับ เนาะ โอเคแล้วครับ เป็นกำลังใจให้สู่ผู้สู่คน เป็นกำลังใจให้ศูนย์หนานะครับ มือนี้จะไปถ่ายรายการพบพอกันครับ พี่น้องหมอชิดสองครับ สวัสดีครับ ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้นำนะครับ ช่องทีมงานขอบตาดำช่องนี้แหละครับ